สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CRPim Preem กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พิมจะมาสอนทุกคนสมัครแอป Weibo กันค่ะ ใครที่ยังไม่มีแอป Weibo นะคะ ก็โหลดได้นะ สามารถโหลดง่ายๆเลยได้ที่ App Store หรือ Play Store เนาะไม่ต้องไปตามหาลิงก์โหลดที่ไหนให้ยุ่งยากเลย อ่าก่อนอื่นนะคะ พิมจะมาอธิบายก่อนว่าแอป Weibo เนี่ยจะมี สอง แบบก็คือมีแบบสีเหลืองกับสีขาวบางคนงงว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่นะคะแอปสีขาวเนี่ยเป็นแอปสำหรับชาวต่างชาติเนาะเขาเอาไว้ให้ชาวต่างชาติเล่นเผื่อว่าเล่นสีเหลืองแล้วไม่เข้าใจไง บางคนเล่นสีเหลืองแล้วงง ก็สามารถเล่นสีขาวได้เนาะส่วนแอปสีเหลืองเนี่ยเป็นแอปที่ชาวจีนเขาเล่นกันโดยทั่วไปเนาะแต่อันนี้พิมพ์จะมาสอนทุกคนเนี่ยสมัครแอป Weibo สีเหลืองเนาะโหลดไปพร้อมๆกัน แล้วก็สมัครไปพร้อมๆกันได้เนาะโอเคค่ะทุกคนโหลดแอปสีเหลืองกันให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะสมัครไปพร้อมๆกันเลย หรือว่าใครจะอยากโหลดทั้งสองแอปก็ได้ทั้งสีเหลืองสีขาวก็ได้เพราะว่าพิมพ์ก็เล่นอยู่ทั้งสองอันเลยเนาะหรือว่าใครจะรอโหลดเสร็จแล้วค่อยเล่นแอปสีขาวก็ได้เนาะเพราะว่ากลัวไม่เข้าใจอย่างงี้ไม่เป็นไร โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปสมัครพร้อมกันเลยไปเลย โอเค เดี๋ยวพิมพ์จะออกจากระบบก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวสมัครใหม่ให้ดู โอเคค่ะ พอทุกคนเข้าเสร็จแล้วมันจะเป็นบวกแปดหกเนาะให้ทุกคนเปลี่ยนบวกแปดหกเป็นบวกหกหกเนาะเป็นรหัสประเทศไทยเรา จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนกรอกเบอร์ค่ะ โดยเบอร์ของเราเนี่ยให้ตัดศูนย์ตัวแรกออกเนาะแล้วก็ตามด้วยเบอร์ โอเคกรอกเลย จากนั้นนะคะ พอเรากรอกเบอร์เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกดคำว่า get code เพื่อที่มันจะได้ส่งรหัสมาที่เบอร์เราเนาะแต่ก่อนที่มันจะส่งรหัสมาเนี่ย มันจะให้เรายืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์เนาะ แล้วจากนั้นนะคะก็ให้ตอบคำถามของมันเนาะ ตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราก็ตอบไป โอเคค่ะ พอเราตอบเสร็จแล้วเราก็กดโอเค จากนั้นมันก็จะตรวจเนาะ ถ้ามันถูกต้องมันก็จะติ๊กสีเขียวให้เราเนาะ แล้วจากนั้นมันก็จะส่งรหัสมาที่เบอร์เรา แล้วก็ให้เรารอเนาะ พอรหัสมาปุ๊บเราก็กรอกเลย โอเคค่ะ พอเรากรอกรหัสเสร็จแล้วเนาะ เราก็กดเลย มันจะมาหน้านี้ หน้าให้เราเลือกเพศแล้วก็ใส่วันเกิดเนาะ เราก็เลือกไปเลย แล้วก็เลือกไปเลยนะคะเพศหญิง แล้วก็ใส่วันเกิดให้เรียบร้อย โอเคค่ะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็กด พอกดมันจะไปหน้าที่ ว่าให้เราติ๊กความสนใจว่าเราสนใจในด้านไหนมากที่สุดเนี้ยหรือว่า ต้องการจะให้ แอปของเราเนี่ย แอป Weibo ของเราเนี่ยขึ้นความสนใจไหนแล้วก็ติ๊กไปได้หรือว่าติ๊กมั่วๆไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปยกเลิกก็ได้เนาะ พอติ๊กเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะมาหน้าติดตามเนาะว่า เออชวนให้เราติดตามสิ่งที่เราสนใจสมมติเราสนใจในด้านอนิเมะใช่ไหมมันก็จะมีพวกแอปเขาที่เป็นอนิเมะเนี่ยขึ้นมาให้เราติดตามเนาะเราก็ติดตามไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร จากนั้นก็กดตัวนี้เลยกดเสร็จแล้วนะคะก็มาหน้าที่ให้เราเพิ่มรูปแล้วก็ใส่ชื่อเนาะ เราก็สามารถเพิ่มรูปอะไรก็ได้รูปดาราหรือว่า รูปเราก็ได้แล้วก็ใส่ชื่อเนาะ อ่าพิมพ์แล้วใส่ไป ลูลู ใส่ ใส่ไปก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยไปเปลี่ยนทีหลังเนาะ โอเคจากนั้นก็กดค่ะ start เริ่มแค่นี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากทุกคนพิมพ์แนะนำให้ทุกคนสมัครตอนมืดๆเนาะจะได้สมัครได้เนาะเพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหา โอเคแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะ พาทุกคนไปสอนไอ้นี่ แก้ไขโปรไฟล์ทุกคนกดพร้อมกันนะ โอเคค่ะทุกคนมาตรงนี้มาตรงคำว่ามีเนาะ แล้วก็กดที่โปรไฟล์เราแล้วทุกคนเห็นลูกศรข้างล่างไหมตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์จะวงไว้ให้เนาะ กดปุ๊บแล้วมันจะเป็น update your อันนี้ update your information เนาะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะเพื่อแก้ไขโปรไฟล์ของเรา จากนั้นแล้วก็ไปกดแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้เลยเนาะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหรือว่าใครจะโพสต์อะไรก็ได้เนาะเกี่ยวกับดาราแล้วก็ไปติดตามดาราได้เนาะโอเคค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน โอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสมัครง่ายไหมทุกคนถ้าเกิดใครมีปัญหาตรงไหนหรือว่าใครได้หรือไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะถ้าพิมพ์ไปตอบได้พิมพ์ก็จะไปตอบทุกคนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยพิมพ์จะมาสอนทุกคนเข้าร่วมกลุ่ม Official Fan Club ใน Weibo เนาะเผื่อใครที่แบบว่าไปเจอตาม TikTok ทวิตอะไรพวกนั้นที่เขาแบบว่าอุ๊ยมีแฟนคลับคุยกับดาราในกลุ่มด้วยในกลุ่มจีนเนาะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกลุ่ม Official Fan Club เนาะเดี๋ยวพิมพ์จะมาสอนเข้าว่างๆเนาะโอเคค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพิมพ์อีกเนาะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย